เหนียว มึงเห็นวิชาอนันต์ปะแม่งโคตรน่าเบื่อเลย
อืม
แม่งให้กูไปถ่ายอะไรก็ไม่รู้
โอ้ตั้งมันเถอะ สั่งอะไรไม่รู้เรื่องกูไม่ตั้งเรียนแล้ว คืนนี้ว่าไง
เอ้าแล้วมึงจะไปไหนอะ
ลงน้ำสิครับ
มีอะไรน่าสนใจวะเฮียที่ร้านกูไม่ค่อยได้ไปวะ
คืนนี้น้องจิ๊บไปไม่รู้อ่ะ
ไอ้น้องกิฟต์ดาวมหาลัยอะนะ
อืม
เฮีย โคตรเจ๋งอะ
รออะไรล่ะ
ต้องไปบ้างแล้ว เฮีย โคตรน่ารักเลย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
เฮียนิวมึงรู้จักปะ
น้องเจนไง
เจนไหนวะ
เขารู้จักกันทั่วไทยมานี่มา เปิดให้ดู
สวัสดีเจน นั่งก่อนมึงกินข้าวยังยังแล้วมึงอ่ะ กูยังไม่กินเหมือนกันแต่ว่าตอนเริ่มหิวละ ดูอะไรดีวะเนี่ย
เฮีย โคตรดีอ่ะ
เนี่ย
อย่างนี้ แม่งน่าจีบชิบหาย
โอ้ยมองหน้าเร็วๆอย่างนี้เขาไม่เอาหรอก
ผมจะไปรู้อะไรวะ ผู้หญิงอะเขาชอบแบบนี้เว้ย
เขาชอบคนดี ไหนแบบไหนเนี่ย เฮ้ย
อย่างนี้
โอ้ทรงอย่างแบด
แน่นอน ดูกู เฮ้ยมึงใครวะเนี่ย
สมองมึงไง มึงรู้ไหมว่าบุหรี่อ่ะมันไม่ดีอ่ะ
มึงไม่ดีไงวะมันทำให้สมองกูโล่งขึ้นนะเว้ย
นั่นแหละก็แค่ข้อดี ข้อเสียอ่ะมันมีอีกเยอะ
เยอะยังไงวะเดี๋ยวพูดให้กูฟังดิ
<coughs> ข้อเสียของ Nicotin อ่ะมันมีเยอะนะเว้ย เมื่อเข้าสู่ร่างกายอ่ะจะไปกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางเพิ่มความดันโลหิตเพิ่มการเต้นของหัวใจและก็การหายใจเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งปอดโรคทางเดินหายใจมะเร็งช่องปากหลอดอาหารเข้าไปทำลายระบบประสาทและสมองได้
พูดอะไรของมึงเนี่ยกูไม่เชื่อมึงหรอก
ไม่เชื่อมึงก็หันไปดู
เธอทำไร
หึ
ทำอะไรอยู่
หาอะไรดูไปเรื่อยเลย
อืม เธอเขาหิวน้ำอ่ะไปซื้อน้ำให้หน่อยดิ
กินอะไรอ่ะ
เหมือนเดิมอ่ะโออิชิ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วลำไย ไหทองคำ
สั่งอะไรวะ เออปลาเอาน้ำอืม
จ๋าน้ำแข็งเหรอลูก เอาน้ำอะไรดี
อะไรวะ เธอ เขาลืมเป่าตังค์ว่ะ เออ
เอาก็อยู่นี่ไงทำไมไม่เอาไปด้วยอ่ะ
thank you เออ
อะไรอีกอะ
เมื่อกี้เอาสีอะไรนะ
ก็ที่เขาชอบกินไงทำไมเธอลืมวะ
เออเออ ได้ เอ่อป้าครับเอาโออิชิขวดหนึ่งครับ
สี
เอ่อ สี
เขียวเหลือง
สีเขียวเหลืองเอาเหลืองครับ
เอาเหลืองโออิชิจ้ะยี่สิบห้าบาทจ้า นี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่ะ
อะไรเนี่ย
เอ้าก็โออิชิที่สั่งไง
เขาไม่เคยกินสีเหลืองเขาชอบกินสีเขียวเคยจำบ้างไหมเนี่ย
เอ้าปกติเธอก็กินสีเหลืองไม่ใช่หรอ
ไม่เขากินสีเขียวสมองทำด้วยอะไรเนี่ย
เออมันก็เหมือนกันน่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่มันไม่อร่อยโอ้โหแค่นี้ยังจำไม่ได้เลย อารมณ์เสียว่ะ
อะไรวะ พี่อะไรวะเนี่ย
ไปแล้วเพื่อนคุยกับใครอ่ะ
เออช่างมันเถอะ กูไม่ไปแล้วเฮียเกลียดจีบแล้ว
เอ้า แบบไหนวะ
เฮ้ย
ไปเองไหม ใครเนี่ย
สมองไง
แล้วมีปัญหาอะไร
แล้วมึงถืออะไร
บุหรี่ไฟฟ้า
นั่นแหละมันไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยยังไง
มันมีสาร Nicotin ตั้งห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ย
แต่บุหรี่ มีเก้าสิบห้า
นั่นแหละมันไม่ปลอดภัยอยู่ดี
ปลอดภัย
ไม่
เอ้าปลอดภัย
ไม่ปลอดภัย
มันปลอดภัยเพื่อน
มึงดูเดี๋ยวมึงดูตรงนู้นนะเว้ย
เห็นอย่างงี้เลิกดีกว่าครับ Nicotin ตัวร้ายทำลายสมอง